ลุกก่อน <laughs> โอ้ยเป็นไงไหวไหมน่ะ
ขอออกซิเจนด่วนฮะมีไหมครับ
นี่นะครับนี่คือการแสดงที่มอบเป็นของขวัญในการเปิดงานในวันนี้นะครับนี่คือในธีมนางเสือดาวเหมือนโรงเรียนจ่านกร้องไงไม่รู้เนาะเหมือนแบบประกวดชิงช้าสวรรค์อะไรเงี้ย แต่เราสู้ไม่ได้หรอกนะครับเราก็มาเบาๆหมดนี้เป็นทีมงานสตาฟกับไกด์นะครับเดี๋ยวเรา ลองมาถามอะไรกับเขาเบาๆเล็กๆน้อยๆนะฮะระหว่างรอทีมงานเขาเซตอุปกรณ์ด้านหน้าเวทีนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนจากคนแรกฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ คือ หมดเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับแต่อันเนี้ยคือผู้หญิงมันไม่พอนะครับก็เลยต้องเอาผู้หญิงคนนี้มาด้วยนะเป็นยังไงบ้างครับแต่งชุดนี้เรารู้สึกมั่นใจไหมครับ
ความมั่นใจมันหายไปตั้งแต่ใส่รองเท้าเดินเข้ามาครับ แต่ก็ยังว่านะ อ๋อเหรอคะค่ะใช่ไหมโอเคค่ะโอเคนะตามนั้นนะคะ
มันดี
ก็ รู้สึกดีอะค่ะเวลาได้ใส่อะค่ะ
เอาเหรอคะรู้สึกว่าเป็นตัวเองใช่ไหม
ค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะไม่ใช่
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างครับอยู่ๆต้องมาแต่งเป็นผู้หญิงรู้สึกไงบ้าง
ก็ตอนแรกไม่รู้สึกอะก็ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรตอนแรกรู้สึกเครียดนะครับแต่พอได้ทำมาแล้วเห็น คนดูมีความสุขนะครับก็ไม่ต้องแคร์อะไรถ้าเกิดว่าใครอาจจะมองเราเป็นอีกแบบหนึ่งก็ปล่อยเขามองแต่เราเป็นตัวตนของเรา เรารู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรนะครับแต่ทำเพื่อคนดูครับ
เป็นตัวเองที่เป็นอะไร
เป็นผู้ชายที่
โอเค ไม่เคลียร์นะครับ
เป็นผู้ชายยังฝักใฝ่ผู้หญิงเหมือนเดิมนะฮะ
โอเคครับที่เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สาวๆกันบ้างครับสาวๆจริงๆก่อนดีกว่าคุณโอมอยู่คนนี้ครับคิดว่าที่ผอ.ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ ในปีต่อไปจะอยากจะให้ททท.หรือว่าทางสมาคมให้อะไรกับพวกเราบ้างครับ
ก็สำหรับ สมาคมทททนะคะ สมาคมการท่องเที่ยวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสนับสนุนการท่องเที่ยว เราก็ยินดีนะคะ หรือว่าไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนหรือว่า
เอาไปรวมกันทำไมอ่ะสมาคมกับททท.
ค่ะสมาคมค่ะสมาคมการท่องเที่ยวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้ว ก็เราก็สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวมาทางเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไงก็อย่าลืม Your Friend นะคะ ไปด้วยทุกที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
จากนั้นนะครับฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับแต่งตัวนานไหมครับ <laughs> แต่งตั้งกี่โมงอ่ะคิดว่าจะประกวดด้วยชุดนี้เลยไหม ให้ไมค์มาหน่อยครับมันไม่ได้ยินนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คิดว่าจะประกวดชุดนี้เลยไหม
ก็ไม่บอกดีกว่านะคะ
อ่าฮะ
เรามีอีกหลายชุดอยู่ในหลังรถ
คิดไม่คิดว่าเขาจะอ้วกอะไรกันบ้างเหรอครับเพิ่งกินอิ่มกันไป
หนูไม่แคร์ค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
เอาชื่อบนฟ้าค่ะ ชื่อบนฟ้า ขอบคุณค่ะชื่อบ
ที่กรีดกรีดน่ะเป็นแฟนคลับใน YouTube
นฟ้าชื่อจริงชื่อสาวิตรีค่ะ
อีกคนนึงอ่ะพิธีกร
บนฟ้าสาวิตรีเยียร์เฟนามสกุล
ด้านนู้นน่ะ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ปกติเพื่อนเรียกไอซ่าก็ไม่ใช่
ชื่อไอชื่อเต็มชื่อไอซ่า
ไอซ์อัชราพรค่ะ ติดตามใน YouTube นะคะ คันหู หนูอยากเที่ยว
เขามีรายการของตัวเอง2คนดูกัน2คน40กว่าวิวนี่คือมันดูกัน2คนนะครับ จากนั้นครับ คุณเนี่ยคนนี้บ้างครับคุณมัมละโคนิก
ขนตาจะยาวไปไหนครับเนี่ย
เอาไว้แคะฟันเวลากินข้าวเสร็จ
จัดเบาๆ วันนี้เขาบอกธีม Fancy เลยไม่เยอะ
เบาๆเนี่ยนะ
เบาสุดละ จริงๆ ยิ่งกว่านี้อีกนะ
อวยพรให้กับหลายๆท่านที่มาในงานว่าให้ยังไงปีนี้อยากให้เป็นยังไง มันหล่นใหญ่แล้วนะ
ก็ มันหล่นใหญ่ใช่ไหม คือเต็มที่กับการแสดงไงเราก็เบาๆ แต่ถ้าเต็มที่จริงๆคงหลุดแล้วฮะ รู้ด้วยเหรอ
อวยพรหน่อย
ก็นะครับอยากให้ แสดงความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าหน่วยงานใด ๆนะครับ ที่ขอความร่วมมือนะครับ ให้ทางหน่วยงานนะครับ ในส่วนต่างๆ ไม่ว่าทัวร์ก็ดีโรงแรมก็ดี หรือผู้ประกอบการต่างๆนะครับ ในเมื่อท่านมีโอกาสที่จะได้ทำนะครับ อยากให้ทำให้เต็มที่ในจุดนั้นนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นตัวอย่างสำคัญแล้วก็สารงานนะครับ ในองค์กรที่เรามาร่วมในวันนี้จะได้ยืนยาวต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
อ้าว